แผนที่เส้นทางเดินทางมาอย่างสามอังคารฟาร์มจังหวัดสกลนครนะครับ ทางพบดีซีปกติจะอบรมที่ไร่ห้าดาว ราชภัฏสกลนคร แล้วก็สามอังคารฟาร์มครับ ที่สามอังคารฟาร์มนะครับ ไม่ได้เป็นเพียงที่อบรมนะครับ ปิดวันจันทร์เท่านั้นที่เหลือเปิดบริการมีทั้งดอกกุหลาบ มีฟาร์มเมลอน ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ที่อร่อยมากๆนะครับ แวะมาเยี่ยมชมเยี่ยมเยียนได้เลยครับ ที่แห่งนี้แล้วก็ใครที่เป็นคอกุหลาบรักเรื่องกุหลาบ ที่นี่มีกุหลาบมากมายหลายสายพันธุ์ครับ โอเคครับ มาดูเรื่องแผนที่การเดินทางมาได้เลย เริ่มต้นจากเส้นทางหลักนะครับ ก็คือหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เส้นทางจากสกลนครวิ่งไปอุดรธานีนะครับ ผมเริ่มตรงนี้ละกันเพราะว่าคนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักได้ง่ายครับ จากเส้นหน้ามอนะครับ เราก็วิ่งตรงไปยังอุดรครับ แต่ไม่ไกลนะครับ อย่าไปอุดรนะ แล้วก็จะเห็นว่ามีปั๊มน้ำมันปตทครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือ จากนี้ไปก็อีก ตรงไปอีกครับ สักระยะหนึ่งนะครับ จะมียูเทิร์น แล้วก็คอยหาจุดที่จะเลี้ยวซ้ายครับ เราวิ่งตามทางไปเรื่อยๆ ผ่านเทคนิค ผ่านหน่วยงานราชการหลายแห่งนะครับ จนกระทั่งมาถึงจุดยูเทิร์นครับ ย้ำครับว่าถ้ามาจากสกลวิ่งไปทางพันนาหรืออุดรเนี่ย เราไม่ต้องยูเทิร์นนะครับ ห้ามยูเทิร์นตรงนี้ แต่ถ้าเกิดกลับกันครับ ท่านที่มาจากพันนา มาจากอุดรธานีนะครับ ให้ยูเทิร์นตรงนี้ครับ ยูเทิร์นเพื่อกลับมาเส้นที่ผมกำลังวิ่งอยู่นี้นะครับ โอเคครับ นี่คือจุดสำคัญครับว่าท่านมาจากฝั่งไหน แล้วก็เมื่อเรายูเทิร์นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือวิ่งตรงมานะครับ จากสกลไปทางพันนาหรืออุดรนะครับ เราก็วิ่งตรงต่อไปได้เลยครับ จุดง่ายๆครับ จากเส้นสกลอุดรเนี่ย ให้สังเกตด้านซ้ายมือ จะมีจุดที่เรียกว่าเส้นทางเลี่ยงเมืองไปกาฬสินธุ์นะครับ ก็คือเส้นทางเลี่ยงเมืองขึ้นภูพานนั่นเองครับ วิ่งมาไม่นานครับ สักประมาณ สาม นาที แล้วแต่ความเร็วนะครับ ก็มองทางซ้ายมือครับ เห็น สาม แยกหลักๆ และมีป้ายเขียนอย่างนี้เลยครับ ป้ายเขียนว่าทางเลี่ยงช่วงเทศกาลกาฬสินธุ์อย่างนี้เลยครับ แล้วก็จะเห็นศาลาสีเหลือง มีป้ายวัด จริงๆมีสองวัดนะครับ แต่ก็ป้ายที่ขึ้นก็เป็นป้ายวัด เจริญธรรมสามัคคี เห็นศาลาสีเหลืองหลังนี้ครับ ถูกต้องแล้วครับ ให้เลี้ยวด้านซ้ายมือได้เลยนี่นะครับ สังเกตครับว่าจะมีศาลาเหลืองๆอยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยครับ จากเส้นทางนี้นะครับ เป็นเส้นทางหลวงชนบท วิ่งไปจนกระทั่งพบไฟแดงแรกก็จะถึงทางเลี้ยวไปสามอังคารฟาร์มครับ มีแค่ไฟแดงเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ครับพอเราวิ่งเข้ามาในเส้นที่เราเลี้ยวซ้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้เรียกว่าถนน สองศูนย์ห้าสาม วัดแห่งแรกที่ว่า วัดชัยศรีครับเราก็วิ่งตรงไปนะครับย้ำครับว่าวิ่งตรงไปเรื่อยๆจนพบไฟแดงแห่งแรกสำหรับท่านที่วิ่งมาจากเส้นเลี่ยงเมืองซึ่งเส้นนี้ครับจะเป็นเส้นที่ง่ายมากอีกเส้นหนึ่งคือเส้นหลังมอคงไม่คุยให้ฟังนะครับเพราะว่าเป็นเส้นของคนที่ชำนาญทางเราผ่านชุมชนบ้านพังขว้างครับ แล้วก็วิ่งตรงไปเลยครับโอเคคิดว่าถ้าใครที่วิ่งผ่านเส้นเลี่ยงเมืองจากสกลอุดรเข้ากาฬสินธุ์เส้นนี้คงไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับผมคงคุยคร่าวๆประมาณนี้ในช่วงท้ายจะมี Google Map ด้วยครับโอเคพอเราเข้าใกล้ไฟแดงจะมีอีกบ้านหนึ่งชื่อว่าบ้านโนนสูง หลังจากนี้ครับก็จะผ่านอีกหนึ่งวัด ก็คือวัดป่าเจริญธรรมสามัคคีเราไม่เข้าไปทางนั้นนะครับเราวิ่งตรงอยู่ครับจนพบไฟแดงอีกสักครู่เดียวครับไม่นานจากวัดป่าเจริญธรรมสามัคคี พอเราถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็ให้พยายามสังเกตทางฝั่งขวามือนะครับก็พูดง่ายๆว่าอีกสักครู่พอเราพบไฟแดงก็จะเลี้ยวขวา เป็นสี่แยกไฟแดงที่อยู่ใกล้ๆกับสามอังคารฟาร์มเพียงแค่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าๆนะฮะกิโลเอ่อร้อยกว่าเมตรร้อยกว่าเมตรนะครับร้อยกว่าเมตรนะครับขออภัยถ้าพูดผิดเมื่อกี้ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปอีกสักนิดนึงครับผมชะลอโทษทีฮะรีวิดีโอให้เร็วขึ้นนะครับ เมื่อเราถึงไฟแดงครับนี่ครับเรียบร้อยผมจอดรถอีกครั้งหนึ่งเพื่อถ่ายเห็นว่าจะเห็นป้ายชัดเจนครับว่ามีสามอังคารฟาร์มเลี้ยวขวาแล้วก็ นี่คือแยกไฟแดงที่บอกครับว่าแยกไฟแดงแรกหลังจากวิ่งเข้ามาทางเส้นเลี่ยงเมือง เมื่อถึงไฟแดงนะครับก็ ขอคุยคร่าวๆนะครับว่าไฟแดงนี้เนี่ยถ้าเรามาจากหลังมอนะครับหลังมอหลังมอจะออกมาทางด้าน ซ้ายมือของผมนะครับซึ่งคนที่เชี่ยวชาญทางหลังมอเส้นนี้ครับก็จะโผล่แล้วก็วิ่งตรงไปได้เลยครับถ้าใครมาจากหลังมอนะครับ หลังมอก็จะเป็นเส้นของคนคุ้นเคยถ้ามาจากทางฝั่งกาฬสินธุ์มาจากภูพานก็คือเส้นด้านหน้าผมครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายแต่ถ้าใครวิ่งตาม map อันนี้ที่ผมคุยอยู่นะครับถึงไฟแดงต้องเลี้ยวขวานะครับ พอเราเลี้ยวขวาเนี่ยเพียงแค่ผมประมาณนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร สามอังคารฟาร์มก็จะอยู่ฝั่งขวามือเลยคิดว่าถ้าท่าน replay ฟังสักสองครั้งสามครั้งคงมาได้อย่างถูกต้องไม่ยากครับแล้วก็ค้นได้ทางเพจของทางร้านสามอังคารฟาร์มนะครับเป็นร้านที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของสกลนครเลยครับมาท่องเที่ยวได้ยกเว้นวันจันทร์ครับทางร้านปิดบริการ นี่คือสามอังคารฟาร์มอยู่ทางขวามือครับแอบรถด้านด้านซ้ายมือมีที่จอดรถอยู่ เดินข้ามมาด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็จะมีทั้งร้านอาหารนะครับที่ประชุมชั่วคราวของเรานะครับแล้วก็มีสวนกุหลาบมากมายรวมทั้งผลิตภัณฑ์การเกษตรนะครับทั้งดินปลูกเมลอนดินปลูกกุหลาบอุปกรณ์ต่างๆอีกเยอะแยะเลยใครที่ชื่นชอบด้านการปลูกกุหลาบหรือจะมาทานกาแฟ ทานอาหารก็ยินดีครับเรียนเชิญนะครับสามอังคารฟาร์มครับ ส่วนใครที่ต้องการดูแผนที่คร่าวๆด้านขวามือบน จะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับแล้วก็ถ้ามองเต็ม map จะเห็นว่า map ของ Google เนี่ยผมจะย่อให้สามอังคารฟาร์มอยู่ด้านล่างครับเส้นสีแดงคือเส้นที่มาจากหลังมอ เมื่อสักครู่นี้เราวิ่งมาจากเส้นสีเขียวนะครับ ไม่น่าจะยากนะครับผมคุยให้ฟังประมาณนี้คิดว่าคนที่วิ่งผ่านทางสกลอุดรหรือมาจากทางกาฬสินธุ์ก็คงจะ คุ้นเคยกับเส้นเลี่ยงเมืองเส้นนี้เป็นอย่างดี ก็สามารถสอบถามได้โดยตรงนะครับที่เพจของสามอังคารฟาร์มหรือไม่ก็ลอง replay วิดีโอนี้ดูอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนมาได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณสามอังคารฟาร์มเป็นอย่างยิ่งครับ พบดีซี ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ภูพาน